สามบูผ่าลิขิตฝันในตอนที่เศงไอเอ้ก็ได้รบในเอกเรื่องผีสามหมวกในเอกก็ได้บอกว่า,วามาเดี๋ยวคอยจะเล่านิทานที่เกี่ยวกับพาพงานเนี้งให้ในายเอกฟังหลังจากเล่าจบก็สมัครเดาได้ว่าเม่นไผ่หลังจากที่เล่าจบพวกเขาก็เลยจับมือกันไปโอ,อยาง,งก็กาลังเดินทางไปวัดซิงเฟิง แต่ระยะทางกัวาจฮอนตองปินผููปินผาพบเจอกับพยูมรสุมยานนักการเดินทางก่อนอยานลำบาง,บางพอแต่ปินขึ้นมาถึงผูก่อนยามาคาดนำดื่มอิ่เนใจ,จอยอมว่า,วาคอยตองกลับไปโดยความสง,ง่างามให้ได้พระเอกก่อเดินทางมาส่งไอ้ฮอนเฮือนพร้อมบอกว่าถ้าคอยปลอดภัยคอยจะแขวนดอกไม้สีแดงไว้หน้าเฮือนแตถ้าแตถ้าคอยขึน้นฮาจะคอยจะแขวนดอกไม้สีเหลืองแล้วพวกเอากลมเจอก,กัน ซึ่งในตอนนั้นพวกพระเก,ก็ได้มาเจอกอินจางดังนั้นพระเก,ก็ว่าตัวหันตัวนี้ไปแล้วก็ได้เอาปื่มเพลงเรียมจู่ให้กับอินจางเพราะว่านี่มานี่บเป็นาหารเอกแต่เอาปื่มเพลงมามอบให้เจ้าอินจางได้ปืมกดดีอกดีใจย,ย่างแหงณนะเอกก็สอซสอมเบิ้งพระเอกว่าไปแล้วหรือบ่ส่วนพระเอก,กมาตรบทางข้างเงินพอเห็นพระเอกก็ตกใจย,ย่างแหงณนะเอกก็ําว่าพป็นยังทานจะทานต้องเอปื่มเพลงมา เพ่ก็ตอบไปว่าสาไซที่เอาปื่มมาก็เพื่อบวให้เขาเอินหูและยานเจ้าป้าโป้งดังนั้นคอยจึงเอาปื่มมานำาเพรากนี้ก็ยังมีปื่มกับการเฮ็ดอาหารถ้าคนมาเห็นเป็นสันเหนีงจึงได้เอาให้นางเลยแล้วก็ย่องย่อตัวเองขึ้นก่อนจะจ่าไปซึ่งก็จจัก,กันไปก็ดำเนิการจุบลากันเพื่ออำลาอินจังลงฮักพระเอกเขาแล้วอีกคนโดยบหูว่าพระเอกเออกใจก็เพื่อนางเอก ในเซาเมื่อต่อมาก็ได้มีบัณฑิตและปัญญสุดจำนวนหลายมาต่อแถวรับไปเข้าหาหนงเอกในเท่านี้เซียวตู้ก็มาเซิ่งเซียวตู่ก็ลงหาสันเนียงทั้งที่ยังบบกทันเคยเห็นหน้ากันเซียวตู้ย่ากเข้ามาก่อไซเว่นยึงหาสันเนียงซึ่งสันเนียงก็คิดออว่าที่แท้เซียวตู้ก็คือคนที่ต้องการโยให้หนงเอกเป็นเมียน้อยโออย่างหลังจากคิดออแล้ว เซวตูก็จับแว่นตามาใส้ปรากฏว่าเห็นปิดสันเนียงผู้ที่ทีบตนลงในนําในเมืองก่อนนั้นแล้วสันเนียงก็ลากเซวตูจะหันด้วยการจับนิ้วมือบิดแล้วกลัวว่าหันหอผู้เฮาบตอนรับคนคือเจ้าเซวตูก็บอกว่าคิดว่าค่อยยากเห็นหน้าเจ้าว่ะสันเนียงก็พู่ว่ายังบ่ฟอไป อีกระวังความแทที่ตัวนำอีเดอร์เซียวตู้ก,ก่าฟหนีในทันทีโออย่างในสุดกลุมมาหอนอารามสิงเฟิงซึ่งพอมาหอดปรากฏว่าพวกเขาที่ตามหานั้นได้ลงภูไปกน้นนั้นแล้วเฮดไห,หาการมันในครั้งนี้เสียเวลาควจะขึ้นมาหอดต้องอดเขาอดน้ำพอขึ้นมาบบเห็น ทั้งสองก็ได้วางแผนลงภูเพื่อจะตําหาหลังจากที่ตําหาเห็นแล้วกว็จะกลับเมืองหลวงและหาตําเ่งด้วความสง่าง,งามภาเพเผยสั้นเนียงกับลังนวดแปลงอยู่เห็นหัวเสาเอาเขาน้ำตาลปั่นมาบกินห้องลู่ารของตนตัวน,นี้เป็นจังไดย,ยู่เซียวตู้หลังจากที่เลิกสอนนะักเรียน,นก็เฝ้า,านำข้าวมาบอกพลเอกว่าตะกลนเก่ามาแล้ว สิม,มาหาเรื่องแล้วถ้าพวกเขาหูว่าผู้เจ้าอยู่นี่พวกเขาจะต้องจาจัดการแน่นอนนายเอกบอกไปว่าเมื่อก่อนพวกเขาโบได้ทําให้พวกเขาท่านี้ก็คงคือกันพ่อคอยก็เคยไปพบกับเกา่าวันสามเมื่อก่อนเราก็หูว่าคอยเปิดหันอยู่นี่พนนเอกก็มานั่งคิดวิธีที่จะป้องกันไว้ก่อนเก่าหุ่ยก่อดะัรงลูนน้องมาส่งเสื้อผ้าและก็ให้ของขวัญ ตอบแทนกับพลเอกจนในที่สุดพลเอกจึงรู้ว่าเขาห้วยเม่นไผ่นานเอกยนี่ยออกมาเบิง้งให้ัดเจนว่าแม่นคนตะกลเขาบ่าพอยนี้ออกมาบังก็เห็นดอกไม้สีเหลืองหอ,อยู่หน้าประตูเห็นไห้นเอกคิดตอนที่ปีบ่บอกว่าถ้าคอยปลอดภัยจะหอยดอกไม้สีแดงไว้ถ้าคอยคิดหอดคอยจะหอยดอกไม้สีเหลืองไว้นานเอกก็เฝ้าไปหาน้ำสาเพราะเวลาไปเอกหอยดอกไม้วไว้ มักจะไปทานอยู่หนนำซาทางสองในพบกันก็บานซื้นมีหัวเสารกราบเสเลียงก็ได้มาญาตขนมกันไปพผยก็จะได้สองก่อนสุดท้ายมีหัวเสาสามารยญาตขนมนำเสเลียงได้แล้วทางสองก็เล่นไล่จับกันอินจางก็ซ้อมลินเพลงที่พระอีกเอาปื่มให้หมดมือวันคืนาซเหลียง เขาบอกว่าท่านฮองกูเห็นเจ้าแล้วเจ้าสิมาฝึกซ้อมนักเฮ็ดหยังลาบบ่อ,อคืนดอ,อกอินซังก็มานั่งคิดถึงคำว่าวของซาเนียงซึ่งตอนที่ซาวก็จบเท่านี้